ชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวย คือชีวิตที่คู่ควรกับฉันแล้วในตอนนี้ ความมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือ ร่ำรวยแล้วมีความสุขแล้วในตอนนี้ ฉันมั่งคั่งร่ำรวยแล้วในตอนนี้ ฉันร่ำรวยแล้วในตอนนี้ ฉันมีความสุขแล้วในตอนนี้ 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 ชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวย คือชีวิตที่คู่ควรกับฉันแล้วในตอนนี้ ความมั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือ ร่ำรวยแล้วมีความสุขแล้วในตอน